จะมาระบายสีเจ้ามังกรนะครับ
แล้วแล้วตรงนี้ก็ต้องเป็นสีน้ำเงินครับ
โอ้ มังกรมังกร ไม่สีมังกรสีน้ำเงิน
ต้องเป็น
เออ เงินเข้มเลย สีมังกร
แล้วก็ตรงนี้ครับ
โอเค
ต้องทำให้มันมืดนะครับ
ระบายสีมังกรนะครับ
แล้วตามันก็จะเป็นสีส้มนะครับ
ตาสีส้ม
ใช่ครับเพราะว่ามันพ่นไฟได้ครับ
โอเค มังกรพ่นไฟ ตัวที่สองเป็นมังกร ได้มังกรมังกร
เราก็จะ นี่ครับ
นะครับมาดูสิครับ
นี่ครับ
เป็นอะไรนี่
เป็นมังกรครับ
โอ้มังกรตาสีส้มจริงๆด้วยอันนี้ชื่ออะไร นี่ชื่อยัง
ดราก้อนโฟนครับดักมัน
ดากอนอะไรนะ
ดราก้อนโฟนมันมีแบบนี้
ดากอนโฟน
มันมีแบบนี้ครับอันนี้คือชื่อครับ
โอ้ชื่อดากอนโฟน
ใช่แล้ว